ครับเพื่อนๆทุกคนครับผมวันนี้พามาชมทุ่งนาครับ ตามกันหน้าก็ปลูกต้นกล้วยไว้ด้วยครับพี่น้อง ดูครับ ปลูกไว้ประมาณเกือบๆ300ครับ200กว่า ถ้าว่า ทำแต่หน้าไปไม่รอดครับปีหนึ่งครั้งนึง นี่ก็เลย ทำกันนาใหญ่ๆดูครับข้างนู้นก็ทำเหมือนกันครับ ทำกันนาใหญ่ๆปลูกกล้วย เพราะว่าที่นี่ก็ รับซื้อกล้วยกับลูกกล้วยน้ำว้าก็จังเป็นกิโลจังทั้งเครือเลย ว่ากันหน้าต้องปลูกกล้วยไป พอทีนี้หน้ามันเป็นหน้าปีกับปีหนึ่งครั้งหนึ่งถ้าโรเต่าแต่หน้าไม่พอกิน ก็เลย คิดว่า ปลูกกล้วย เหมือนกันหน้าเลยก็กลางๆปลูกผักกับ พอได้ จ่ายครับ นี่กล้วยก็เป็นไร่เครือเลยครับดูครับ มันเป็นไร่เครือเลย เดี๋ยวมั่งออกอยู่ก็เยอะมากประมาณ50ได้เดียวทั้งกลางนู้นกลางนี้ นี่จะเป็นกล้วยน้ำว้ามดครับที่เต็มหน้าที่บ้านจะเป็นกล้วยยักษ์ นี่มันก็ รวมกันรวมหน้านี่ก็ต้องโรย50เดี๋ยวข้างบนนู้นไม่ได้คิดครับข้างบนนู้นไม่ได้คิดนี่ ทางพี่โตก็300กว่าแล้วนำว่าครับ จะโรเท่าเทหน้าไม่ได้ครับ ไม่พอกิน นี่ดูครับอันนี้ปลูกปัก ปีที่แล้วปลูกนี่ปลูกไปวันหนึ่งแล้วครับไม่ได้ พอขึ้นมานู่นมันกินหมดครับ มันมีปัญหากับนู่อีก ปีเมื่อปีที่แล้วไม่มีกับนู่ ปีนี้นู่เยอะมากครับพี่น้อง ไม่รู้ทำปลือกับนู่ตัวเล็ก เพราะว่าปลูกตัวปลูกเต็งพอขึ้นมานิดเดียวมันก็กินหมด กุดกินหมด ครับนี่มาเปล่านี่กล้องฝั่งนู้นครับกล้องฐานนู้นครับ นี่มีลวดน้ำกัน ดูกล้วยก็ด้วยมากเลยแตกโน่ครับ นำว่า มียังมุกอยู่ตามที่ต้นกะทีนี่ พอทั้งหมดตรงนี้มัน หยิบช่องรายครับหยิบช่องรายทำกันหน้ารบเม็ดปลูกกล้วยมั่งปลูกพริกมั่งปลูกแตงมั่งหลายอย่างครับ เวลาเรามาจวงทำหน้าได้กินกับกล้วยกับผักนี่เลยครับ เวลาจวงทำหน้าก็ได้กินตลอดผัก แต่ว่าตรงที่นี้มันเลงมากับภาคอีสาน ต้องใช้น้ำตลอดนี่ครับเดินสปริงเกอร์ไปถูก หมดเลย เดินสปริงเกอร์ประมาณ200ตัวครับยังไม่เสร็จ พอโตปีหน้า พอตรงใจ โตเยอะมากครับ เธอร่องนิ้วมา200เส้นเดินได้ครึ่งนึงครับยังไม่พอยังอีกเยอะ ว่าไปเรื่อยๆครับ ไม่ค่อยมีทุนก็หาไปยันประชุมไป เอาครับผมแค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับผมที่รับชมวิดีโอ ฝากด้วยครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ